ข่าวด่วนนะทุกคน ซ้อนุชทนไม่ไหวจนต้องร้องป๊าดนะครับ เมื่อเห็นคนมารอถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะมากๆครับ วันนี้ครับทุกคนแตกแล้วครับ ตลาดนัดไทยญี่ปุ่น เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยมารอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องใช้คำว่ามหาศาลมากๆครับทุกคน และเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับ วันนี้เราก็คงจะได้เห็นบรรยากาศแล้วนะครับ จนซ้อนุชเนี่ยได้มีการโพสต์นะครับบอกว่าป๊าดคนแน่นมากนะครับ มารอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเรียกได้ว่าพ่อๆแม่ๆแฟนคลับเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวครับ ดีใจด้วยจริงๆครับกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจนะครับเรียกได้ว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญของจริงครับ เมื่อไปเจอกันหรือว่าเมื่อไปคอนเสิร์ตด้วยกันเมื่อไหร่เนี่ยสามารถดึงดูดแฟนๆได้มาอย่างท่วมท้นกันเลยทีเดียวครับทุกคน วันนี้น้องก็มาในชุดสีชมพูนะครับอุ๋งอิ๋งต้องบอกว่าโอ้โหน่ารักมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ดีใจกับพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับนะครับที่เดินทางไปเจอน้องนะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย และที่สำคัญต้องบอกว่ามีคนรู้จักกับอุ้มอิ่มด้วยนะ มีคนบ้านๆเดียวกัน ที่ได้ไปชมน้องอุ๋งอิ๋งในวันนี้ด้วยครับโหดีใจแทนนะอยากจะไปเห็นบรรยากาศนะทุกคนอย่างที่บอกนะครับทุกคนว่างานคอนเสิร์ตนะครับที่ต่างประเทศกับบ้านเราจะไม่เหมือนกันเนาะที่ต่างประเทศเขาก็จะเป็นเวทีเล็ก ๆ แบบนี้เลยครับทุกคนให้พบปะกับแฟนคลับ FC น่ารักมากวันนี้โอ้โห อิจฉามากๆเลยนะครับซ้อนุชครับทุกคนยังได้โพสต์อีกนะครับบอกว่าเป็นหมอลำครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นพ่อโจ น้องลำเพลิน แล้วก็มีน้องอุ๋งอิงด้วย ทุกคนซ้อนุชน่ารักมาก วันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ซ้อนุชนะครับได้ไปคอนเสิร์ตกับพ่อโจนะครับทุกคนนะจนซ้อนุชเนี่ยบอกว่าหมอลำครอบครัวป้าป๋าโจ พี่อุ๋งอิง พี่ลำเพลินนะครับ วันนี้น้องลำเพลินก็น่ารักมากๆ ขึ้นไปร้องเพลงกับพี่อุ๋งอิงด้วย นอกเหนือจากจะหาประสบการณ์ให้น้องอุ๋งอิงแล้วเนาะครับทุกคนสำหรับพ่อโจแม่นุชเนี่ยก็ยังให้น้องลำเพลินครับทุกคนได้ไปเปิดประสบการณ์ได้ซึมซับเนี่ยน้องลำเพลินนี่แหละเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นนางเอกหมอลำในอนาคตแน่นอนครับ เพราะว่าน้องนะครับชอบเต้นชอบร้องชอบแสดงออกครับทุกคน เชื่อว่าอนาคตเนี่ยโอ้โหเดินเจริญรอยตามคุณพ่อแน่นอนนะสำหรับน้องลำเพลินนะครับน่ารักมากๆ วันนี้อุ๋งอิงนะครับ ก็มาในชุดสีชมพูลูกสาว ไปอยู่ญี่ปุ่นก็ไม่พ้นกระเพราไข่ดาวนะลูกสาวของเราครับทุกคนน้องบอกว่า รสชาติอุนิมันแปลกๆรสชาติปลาดิบมันแปลกๆนะทุกคนเอาจริงๆนะคืออุ้มอิ่มเหมือนกันครับกับการทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยคือนานๆทีเราจะทานครั้งหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าอยากทานจริงเราถึงจะทานนะครับ แต่ถ้าเป็นอาหารไทยเนี่ยโอ้โหไม่ย่านเลยครับไม่ว่าจะเป็นปนแจวนะครับทุกคนปนแจวแม้ว่ากระทั่งส้มตอกส้มตำอะไรต่างๆ ไปอยู่ไหนก็แล้วแต่ครับอุ้มอิ่มขาดส้มตำไม่ได้จริงๆนะครับเป็นอาหารบ้านเรานะทุกคนเหมือนน้องอุ๋งอิงนี่แหละที่น้องเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับ น้องก็ขาดอาหารไทยไม่ได้จริง ๆนะครับ วันแรกคือนะ มาม่าเลยลูกสาวนะครับทุกคนแล้ววันนี้เราจะได้เห็นนะครับบรรยากาศเนี่ยที่ซ้อนุชครับได้มีการลงรูปเอาไว้แล้วก็ลงคลิปเอาไว้นะครับแฟนๆเนี่ยเข้ามาขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆครับทุกคนวันนี้ ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นแตกจนได้ครับทุกคน นะปังมากจริงๆครับแล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหลูกสาวนะครับทุกคนสวยมากนะครับแล้วก็ร้องเพลงนะครับ อยู่ในญี่ปุ่นนะครับอย่างสง่างามเลยนะทุกคนกับทางด้านพ่อโจนะครับทุกคนวันนี้แล้วก็มีน้องออมแอมด้วยส่วนใหญ่เลยจะเป็นคนทางภาคอีสานเนาะทุกคนที่แบบว่าไปทำงานอยู่ที่เจแปนเนาะญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่ญี่ปุ่นก็เข้ามาชมอุ้มอิ่มเยอะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะตั้งแต่อุ้มอิ่มลงข่าวน้องเกี่ยวกับที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยแฟนๆที่อยู่ญี่ปุ่นก็คือแบบมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับเชื่อแล้วเนาะพลังของอุ๋งอิ๋งกับการที่แบบไป on tour คอนเสิร์ตนะครับแล้วมีคนแบบว่าไปห้อมล้อมน้องไปเจอน้องแบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับทุกคนน่ารักมาก นะครับอุ๋งอิ๋งน่ารักมากแล้วก็น้องเต็มที่จริงๆกับทุกงานนะครับอย่างที่บอกเมื่อคืนนี้ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายอุ๋งอิ๋งก็ยังให้แฟนคลับ FC ถ่ายรูปนะครับทุกคนนะปังมากๆครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องนะครับและเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการไปทัวร์ญี่ปุ่นครั้งนี้คือการเปิดประสบการณ์นะครับให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับเปิดประสบการณ์ให้กับน้องแล้วก็ได้มุมมองใหม่ๆในการทำงานสำหรับอุ๋งอิ๋งเชื่อว่ากลับมาแล้วนะครับน้องก็จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการทำงานนะครับมีความมั่นใจ มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสปิริตในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับมี inspire ในการ entertain คนดูมากยิ่งขึ้นครับทุกคนซึ่งอย่างที่พวกเราได้เห็นเนี่ยน้องก็ไม่เคยร้องเพลงแบบที่แบบมีคนไปยืนใกล้ๆขนาดนี้แล้วก็มีคนมอบมาลัยน้ำใจให้แบบโอ้โห ขอถ่ายรูปมอบรางวัลน้ำใจแบบนี้เยอะขนาดนี้นะครับทุกคนอย่างวันนี้พวกเราก็คงจะได้เห็นบรรยากาศไปแล้วนะครับที่พ่อโจพาลูกสาวเนี่ยโอ้โหไปเปิดประสบการณ์จริงๆเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้น้องนะครับทุกคนแล้วก็ขอให้ปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับอุ๋งอิ๋งน่ารักมากครับวันนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนเต็มที่จริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นพี่อ๋อมแอมนะครับพระเอกเขมวันนี้เขามาในลุคแบบชุดเพชรเบาๆเนาะทุกคนชุดเพชรแบบหวานๆนะครับจากที่ ช่วงงานกลางคืนก็จะเป็นแบบออกแนวชุดเดรสสั้นอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ก็เป็นงานกลางแจ้งนะครับก็ มาในลุคที่ สวยงามนะครับสวยงามนิดนึงอะไรแบบสวยงามแบบมีเพชรมีอะไรเหมือนเป็นหมอลำอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน อุ๋งอิ๋งสวยน่ารักมากนะครับทุกคนคือแต่งหน้าเองด้วยแล้วก็มีพี่อ๋อมแอมเนาะเป็น costume ให้ นะครับมีพี่อ๋อมแอมเป็น costume ให้กับน้องด้วยนะครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ ลูกสาวนะครับขอให้ปังๆดังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้น้องวันนี้โอ้โหซ้อนุชถึงต้องแบบว่าร้องว้าวเลยนะครับ ซ้อนุชถึงขั้นว่าร้องว้าวเลยนะเพราะว่าซ้อนุชเพิ่งได้ไปเห็นบรรยากาศ นะครับซ้อนุชเพิ่งได้ไปเห็นบรรยากาศวันนี้ปกติซ้อนุชก็นอนอยู่ห้องเนาะเพราะว่าซ้อนุช น้องมีน้อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็วันนี้ได้ไปเห็นบรรยากาศซ้อนุชก็โอ้โหถ่ายใหญ่เลยแล้วก็เห็นบอกว่ามันอัพนานเพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่ประเทศ Japan เนี่ยก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีว่ามันช้าเนาะเพราะว่าเราใช้แบบในเรื่องของอะไรของไทยไปอ่ะ คือเป็นเครือข่ายที่แบบว่าต้องใช้ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากไปวันนี้เห็นบอกว่าพี่รันจะไปด้วยนะพี่รันแม่ฮักน้องอิงนะครับ เดี๋ยวมารอพี่รันรีวิวดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เนาะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิมด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนาะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยโอ้โหวันนี้เอาภาพบรรยากาศนะครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไป on tour Japan มาให้ทุกคนนะครับได้ดูกันนะครับทุกคนสนุกสนานมากๆนะครับขอให้ปังๆเปรี้ยงๆนะครับแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ลูกสาวอุ๋งอิ๋งสวยมากนะครับเหมือนคนญี่ปุ่นเลยอ่ะเหมือนสาวญี่ปุ่นเลยนะครับน่ารักมากๆลูกสาว เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนนะครับ